สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-10 กุมภาพันธ์ 2569 การงาน การเงิน ความรัก สิ่งใดจะให้โชคแก่ท่าน ถ้าท่านกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่จะได้มาหรือไม่ มารับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลา ถึงวันที่ 15 พฤศจิกา ท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 1-10 กุมภาพันธ์นี้อันดับแรกอยากจะขอเตือนท่านนิดนึง เพราะว่าชาวราศีตุลเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คือท่านเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความยุติธรรม รักความยุติธรรมนั่นเองนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา อบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไว้ใจคนที่ท่าน คือถ้าท่านไว้ใจใครท่านจะเต็มร้อย ฉะนั้นช่วงนี้อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ อย่าไว้ใจคนง่าย เพราะว่าท่านจะเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามา มักจะได้สัมผัสกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม คนที่คิดไม่ซื่อ ระวังคนไม่จริงใจ ปากอย่างใจอย่าง ต่อหน้าทำดี ลับหลังทิ่มแทงนะคะ กลั่นแกล้งรังแก ฉะนั้นช่วงนี้อย่าไว้ใจคนง่าย แม้แต่ท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะต้องเด็ดขาดคำไหนคำนั้น คำพูดคำจาของท่านจะต้องหนักแน่น ท่านต้องการอะไรเจาะจงไปเลยนะคะ อย่าพูดกำกวมช่วงนี้ และต่อมา ให้ท่านระมัดระวังหนังสือเอกสารสัญญา ถ้าจะต้องเซ็นหนังสือเอกสารสัญญา นิติกรรมใดๆก็ตาม ท่านหรือแม้แต่ถ้าท่านจะร่างหนังสือสัญญาอะไรก็ตาม หนังสือสัญญานั้นจะต้องเป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่าย ถ้าท่านจะเซ็นหนังสือสัญญานะคะ ท่านก็จะต้องดูให้ดีๆ ถ้าสัญญาไม่เป็นธรรมห้ามเซ็น อย่าปล่อยปละละเลย มันจะส่งผลเสียกับตัวท่านในภายภาคหน้า นั่นเองนะคะ 1 ท่านเป็นคนที่ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย มักจะทำคือไว้ใจคนด้วย ต่อมาเป็นคนที่กล้าทำอะไรเสี่ยงๆช่วงนี้นอกจากท่านจะต้องระวังคน ระวังหนังสือเอกสารสัญญา อย่าทำอะไรเสี่ยงๆในช่วงนี้นะคะ จะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะต้องคิดดูให้ดีๆ ถ้าท่านพลาดนี่เสียอนาคต เสื่อมเสียชื่อเสียงเลยนะคะ ให้ท่านระวังข้อนี้ให้มากๆ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจเด็ด ตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้ ระวังให้มากๆ อย่าเป็นคนที่ทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ อะไรที่ผิดกฎหมาย ผิดกฎบริษัทอย่าเข้าไปใกล้ ต่อมาในช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะมีความลับกับคนรอบข้าง เช่นบางท่านอาจจะได้ทำงานที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือบางท่านอาจจะกำลัง คือท่านอาจจะมีการเก็บตัว ห่างจากคนที่ท่านพูดคุยด้วยสักพักหนึ่ง เพื่อทำภารกิจบางอย่าง หรือว่า ทำโปรเจกต์บางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้นะคะ ปัญหาบางอย่างจะจบลง จะมีการละทิ้งจาก คือจะมีการตัดสินใจได้ว่าคนนี้เลิกคบ งานนี้ไม่ทำไม่เอา ไม่ทำต่อไปแล้วจบ ท่านจะตัดสินใจได้กับเรื่องบางเรื่องที่ค้างคาใจอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นทำงานได้ชิลๆสบายๆ แต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ อย่าประมาทเด็ดขาด สำหรับท่านใดที่กำลังวิ่งเต้นดำเนินการด้านเอกสารจะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ท่านเป็นคนเก่ง และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ จะมีคนนำงานมาให้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจจะเป็นคนที่มีอำนาจในที่ทำงานของท่านนะคะ เขาจะนำงานใหม่ๆมาให้ท่านรับผิดชอบ อาจจะเป็นเพราะงานยุ่งงานเยอะก็ได้ที่ท่านไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีตุลในช่วง 1-10 กุมภาพันธ์นี้ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้ถ้าท่านกำลังคาดหวังหรือว่ารอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมา เป็นคนที่มีเงินทองไหลเข้ามาดีเลยละ โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขาย ท่านใดที่ ทำงานบริการนะคะ หรือแม้แต่ท่านใดที่ขายของสวยงามเจ้าของกิจการ รับงานอิสระฟรีแลนซ์ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ รับงานเป็นจ็อบๆ ท่านใดที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุบทำลายช่วงนี้การเงินของท่านไหลเข้ามาดี มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ บางท่านเสี่ยงลงทุนแล้วได้กำไรก็มีด้วยเช่นเดียวกัน และจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน มีคนนำเงินมาเสนอให้กับท่าน ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ เงินใดก็ตามที่ท่านคิดว่ารับมาแล้วท่านจะต้องเดือดร้อน เสียอนาคต หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำเด็ดขาด อย่าเป็นคนที่ใจใหญ่ อย่ากล้าได้กล้าเสียนะคะ อย่ากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ท่านโดดเด่นทั้งเรื่องของการงานและการเงิน คนที่ ไม่ชอบเห็นท่านได้ดิบได้ดีคือศัตรู หรือว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ใครบางคนกำลังจับตาดูพฤติกรรมของท่านอยู่ แต่ท่านไม่รู้ตัว มีคนสืบความดูความประพฤติของท่านด้วย ฉะนั้นอะไรที่เสี่ยงๆอย่าทำในช่วงนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่ามีดวงได้เงินแบบลับๆ ซึ่งท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้ อาจจะได้ด้วยความสามารถ ซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะตัวก็ได้นะคะ ได้รับเข้ามาดีค่ะ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ท่านใดที่ทำงานประจำเพียงอย่างเดียว ก็จะหมุนเงินได้ หมุนเงินคล่องมันจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินพิเศษ ซึ่งไม่ใช่เงินประจำแน่นอน หรือบางท่านอาจจะมีเพื่อนให้เงินนะคะ แต่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ หรือว่า ขอกู้ขอยืมเงินสำเร็จก็เป็นไปได้ โชคดีหน่อยก็คือมีโอกาสได้ลาภลอยด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆนี่มีโอกาสได้ลาภลอย มีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หรือไม่ก็ได้เงินจากการแก้ไขปัญหานะคะ ท่านใดที่กำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินจะสำเร็จ ค่าใช้จ่ายช่วงนี้นะคะ จะหมดเงินไปกับการเที่ยว การใช้จ่ายตามใจตัวเองซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็น อยากกินอะไรซื้อเลย บางท่านนี้ถ้าเสี่ยงนี่ก็เสี่ยงเยอะเลยนะ ท่านใดที่เป็นนักเสี่ยง ช่วงนี้รู้สึกว่าจะใจกล้าเสี่ยงเยอะขึ้น ฉะนั้นจะต้องเสี่ยงอย่างมีสตินะคะ หมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น การเปย์คนรอบข้าง สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอเตือนให้ท่านระมัดระวังเอกสารด้านการเงินให้มากๆ ช่วงนี้ ท่านอาจจะได้รับเอกสารด้านการเงิน จดหมายทวงหนี้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะ ต้องเซ็นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะ และต่อมาระมัดระวังคนหลอกยืมเงิน ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ท่านมีเงินคนก็มักจะจ้องหาทางเอารัดเอาเปรียบท่าน ฉะนั้นช่วงนี้อย่าเป็นคนที่ใจดีมากนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะเด่นและท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ ช่วงนี้จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการพบปะเข้าสังคม เรื่องความรักนะคะ คนโสด ช่วงนี้รู้สึกว่ามีเสน่ห์ ถ้ามีคนคุยนี่ก็คุยหลายคน หรือไม่ก็อยู่ๆก็มีคนเข้ามาคุยแต่ระวังนะ คนที่เข้ามาช่วงนี้เขามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นท่านอยู่ อาจจะมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวท่านเท่านั้น สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ช่วงนี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นคู่ครองคนรักเอาใจนะคะ แต่ว่าท่านอาจจะมีความลับบางอย่างกับคู่ครองคนรัก อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเกรงใจไม่อยากบอกเขาเท่านั้นเองนะคะ แต่อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็พอ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สรุปมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ ถ้ากำลังรอคอยเงินจากสิ่งส่วนใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ